ผู้ลินสาง ฝ่าลมแรงลมสางปาดมอนอนจอดผู้ควรมาผู้ลวงบ่ลูกเลยล้างมอยตอนหลับลูกก้อนเนื้อหลับอยู่ลูกจืนเจียงกำตุ่มเราบ่ลูกยาลูก ลำอยู่เออลำอยู่ลูกเจียงอื่นเจียงกำบ่ตื่นยาตื่นหลับไปอื่นบ่มาล้างหมอผู้กินตอนลำมาหลับไปหน้าบ่เต่าล้างหอยตอนลำเต่าลำไปให้เก็บบ่งามาเยอะลำไปหน้าเก็บบ่เข้ามายืดมีป่านมาก้าวจ่ามีเงินมาก้าวว้าวนำดูมุงเจ้าเสือเชื่อวางกลางแปลง เอากบก็ลงกินข้าวเจ้าก็ลงกินปางผู้เล็กต่อกินก้อยก็ลงผู้น้อยจ่อยต่อห้อยก่อนต้องก็ลงผู้เป็นเปียเป็นงอย แข้งตีก็ลงเล็กเล็กลงบ่ไหลก้อยเจ้ากันลงเท่าแก่ลงบ่ไหลก้อยตากันลงลงผู้สูงบ่ไหลก้อยสูงกันลงลำบัวก่อนลงตั้งลำบัวก่อนลำตอนบัวเหล่าถือลงตาบัวเหล่าถือลำลำจงกบกินปางลงตั้งลำจงกบกินปางลำจงกลางกินเขาลงตั้งลำจงกบกินเขาลำเป้าง่ายลงตั้งลำเป้าง่ายลำกินอายเข้ามือลงตั้งลำกินอายเข้ามือลำฟ้าป้อยสอยลงตั้งลำฟ้าป้อยสอยลำลอยตีง้อยฟ้าลงตั้งลำลอยตีง้อยฟ้าลำนาไก่ตีง้อยแทนลงตั้งลำนาไก่ตีง้อยแทนลำจิโลกอย่าลงซ้ำปีกายอย่าลงตายซ้ำปีก่อนลำจิโลกอย่าลืนนำอย่ายืนหอยซ้อนน้ำอย่ารออ่อยแค่น้ำอย่าแน่นหอยบาเอามันเศร้าดูมึงเกิงลานมึง จังที่ได้อยู่ยืนเหิงเถิงเท่าเอามาเศร้าดูเต่าจังที่ได้อยู่ยืนเหิงลำลงตั้งหน้ามือจะลงตั้งมือลี ลำลงตั้งอ่างลำตีเหือปลายลำลงตั้งไหลคุบสู้บางกลางสองข้อต่างคุบใจหัวมือหัวคุบใจเก่าฟ้าเต่าคุบเศร้าหัวสายเลืองแรงตกเมืองเต่าเมืองดุงนี่เลี้ยงตกเมืองเปียงจมกลางปลายเต่ามาสู่ทุนเจ้าปางมาสู่ลาวเจ้าเสือลำมาสิบคนล่างหมอคุณเจ้าเป็นเจ้าลำมาเก่าคนล่างหมอคุณเจ้าเป็นควานผู้มาก้อนมานางกลางผู้มานางมานางลานางนาผู้มาลา มานางนาหงหลายคนหลายคนมานางปาดเข้าลายลำมานางแก้มเพื่อนล้างหมอกูจีเส้นลงตั้งจองเฮาเจ้ามาเส้นลงเจิงตางเฮาเจ้ากินล้างหมอกูจีเส้นลงตั้งจอง มาตั้งจองตั้งหูตั้งตาเมื่อเหลียวตั้งตาเมื่อลำ